ก็โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP1 วันนี้ ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถสักทีนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนเขาเรียกว่าเชี่ยอะไรวะ เขาเรียกว่าเชี่ยอะไรกูลืมชื่อ แล้วผมเมื่อกี้ผมก็ได้ไปซื้อ เขาเรียกว่าเชี่ยอะไรวะ ยาง พักรองเท้าหน้า ยางพักรองเท้าหน้าสีน้ำเงิน มันเขียนมาของเวฟ110ไอแต่รุ่นของผมมันใส่สแมัช มันก็ใส่กันได้หมดนั่นแหละแต่ตรงนี้นี่ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนนี่ก็คือคลิปแรกในการ ทำคลิปเกี่ยวกับรถนะจ๊ะ นี่ เลย นี่คือวันที่17นะจ๊ะนี่ไง60 บาท ไอเชี่ยนี่60 บาทนะจ๊ะ นี่อู่รถ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ นี่ค่ายของ 2M นะจ๊ะ 2M Racing แล้ว ไอ้เหี้ย ไปเอายางแป๊บ โอ้ยางสั้นกันไกล ไปเอากันไกลกูเป็นเหี้ยอะไรวะ เรียบร้อย ได้แล้ว ถ้ามุมกล่องมัน เชื่อมปวดหัวก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวกูถือกล้องคนเดียวขอวางไว้ตรงนี้ ให้มันเห็นตรงนี้ด้วย ตัดนะจ๊ะ ชึบชึบป้าบปืบ ปืบนี่ ออกมาแล้วออกเท่านี้แล้วกันกลัวเปื้อน โอ้โห ยังให้กูใส่แล้วกูก็ต้องเหยียบมันก็ต้องเปื้อนอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่แล้วก็ต้อง ให้เปื้อนนี่ผม ที่ผมอยากซื้อใหม่ก็ ขาดฮะแล้ว ถ้ามันไม่ขาดผมก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วดู มัน ลายมันลอกหมดแล้วเราดึงแบบ โอ้โหเนี่ยชิบหายเลย นี่ไงของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นี่ มันจะไม่เหมือนกันนะอัน ของเรียบร้อยกับของสแมัชนี่ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลย นี่ โอ้โห ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวใส่ด้านนี้ก่อน ใส่ อันกลมๆตรงนี้นะจ๊ะตรงกลมตรงนี้ใส่ทุกคนก็น่าจะใส่เป็นนี่หรอก เดี๋ยวมันมีแท่งเชือกอะไรแบบเนี้ยนี่ ไม่รู้แล้วกันช่างแม่งน่าจะที่ล็อก ไม่รู้โอ้ย เดี๋ยวกูถือกล้องคนเดียวด้วย แล้วทำไมมันแบบเข้า ต่อไม่ได้วะ ขอนก็ยิ่งไม่มีอยู่ ตากล้องสั้นก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ แม่นี่เจ็บอ้าว ทำไมมันไม่เข้าอุ้ย ทำไมมันไม่เข้าต่อ แม่ง สายตีนแม่ โอ้โหตีนมีแข็งน้อยใช่ไหมเลย ไอเดีย กูลองไปใส่ฝั่งนู้นดู ถอด โอ้โห ฝั่งนี้โคตรแน่น โอ้โห โคตรแน่นท่านผู้ชม นี่โคตรแน่น แน่นเกิน โอ้รถดำ เดี๋ยวเอาฝั่งนี้มาใส่กัน มันเขียนเชี่ยแล้วเนี่ยวะไม่รู้กันขี้เกียจกัน แล้วอยากรู้ไอ้เชี่ยนี่มันคือเชี่ยอะไรนี่ แล้วทำไมมันถึงมีไอ้เชี่ยนี่ด้วย ไม่รู้ว่ะ โอ้โหรถนี้มันก็ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวผมจะลองเอาดูเชี่ยนี่นี่ตรงนี้สอดใส่ ดู โอ้โหว่าไม่ได้ เอาสอดใส่ดีๆนี่ช่วงนี้แดดมันจะเข้าง่ายอยู่ ทำไมมันไปต่อไม่ได้วะ โอ้โห เดี๋ยวมันใส่นี่มันตันถึงตรงนี้แล้วนี่ นี่ตรงนี้ นี่มันถึงตรงนี้แล้วนี่ตรงนี้นี่ ไม่ใส่ไม่ได้วะ เจ็บ ได้เท่านี้มันก็ไม่ใช่นะพ่อหนุ่ม เริ่มเจ็บมือแล้วแค่ เอ้ยรู้สึกว่าไอ้ป้อมต้องวางกล้องแล้ว แล้วกูไม่มีที่วางกล้องซะด้วย มันก็ใส่ยากใส่เงินเถอะล่ะ แม่งไอ้เจ็บ โอ้ย ใส่ยากใส่เงินชิบหายเลย แล้วค้อนกูก็ไม่มี โอ้โห มันน่าจะสุดแล้วนะจ๊ะ แล้วทำไมพักเท้ากูมันถึงเป็นแบบนี้วะ แล้วหาเชื่ออะไรวะ แล้วกูจะทำยังไงจะพระกูไม่มีเขิน แล้วแป๊บหนึ่งผมขอไปดู YouTube วิธีการใส่ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ผมก็ได้ไปดูมาแล้วก็ต้องใส่ไอ้ น้ำมันเครื่องด้วยไอ้เชี่ยนี่มีไหมวะ แห้งเตอหา อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยนี่เยอะเลย เอาจากนี้น้อยเอามาแบ่งใส่ไอ้เชี่ยนี่หน่อยนะ แล้วหยิบไอ้เชี่ยนี่มา ไปดูหมอนเท้าภายใน1 นาทีเขา ใส่โอ้โห ใส่โคตรง่าย แล้ว แป๊บเดียวโอ้ น้ำมันเครื่องดีหรือไม่ดีวะไม่รู้ไอ้แสน อ้าวแล้วกูจะถอดมาทำไมเชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชม เติมแป๊บ โอ้เอ้ยมันก็ยังอยู่นี่หว่านิดหนึ่ง อุ้ยน้ำมันสีดำเตอเลย เทไว้จากนิดหนึ่งละกัน นี่ ดำเตอเลย เดี๋ยวผมก็ต้องหาที่ตั้งกล้องว่ะ เช่นนี้ได้ไหมไม่รู้ว่ะ แล้ว วิธีตั้งกล้องแบบ ดูก่อนว่ามันอัดยังวะ อัดแล้ว ตอดนะฮะ แล้วใส่แม่งไปเลย ไอ้เหี้ย ยังผ่านไป10 นาทีกูยังทำเชี่ยอะไรไม่ได้ อุ้ยเหี้ยแม่งยืมไหมซ่า แล้ว อ้าวได้เว้ย ดูแปลว่าได้ โอเค ดูฝั่งนู้นกัน กล้องนี้มีแต่กล้องมุมต่ำเลยนะท่านผู้ชม ถอด นั้นเดิมโอ้โห แล้วก็หยอดหา โอ้โหเทเยอะเกินแล้ว ได้อยู่ นิ้วเยอะแย่ด้วย <laughs> เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ได้แล้วท่านผู้ชมโอ้โห ของคนอื่นแป๊บเดียวได้แต่ของผม <laughs> ได้แล้วนะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเนี่ยโดน อ้าวกูซ้อมซูมทำเชี่ยอะไรวะ นี่ก็คือการเปลี่ยนของผมนะจ๊ะ นี่ผมรู้อยู่โอ้ ไม่ใช่มันรู้อยู่ นี่มันเหลือเขาเรียกว่าอะไรวะ มันมีอันตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ข้างล่างมันเลยใส่ยากตรงนี้นี่ ยิ่งแล้วมันอยู่ตรงนี้แต่ว่า มันดันมาตรงนี้ปุ๊บมันเลยมาอยู่ซอดตรงนี้ไง นี่ตรงนี้ ได้อยู่ เอาของเดิมเก็บไว้ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้มันจะชัดกว่า นี่ไงเฮียแมงย้อนแสงพ่อม นี่ มันจะเห็นตุ่มๆไหมนี่แหละ ตรงนี้มันติดขัดตรงนี้แหละ มา ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างกดติดตามนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ มาคลิปแบบโง่ๆนิดๆนะจ๊ะ โอ้โหครั้งแรกในการเปลี่ยน ที่หยอบรุนนะที่ผมเปลี่ยนมาเอ้ย ไม่ใช่ครั้งแรกในการ เกี่ยวโอ้ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเปลี่ยน ไฟหน้า ตอนแรกมันเป็นหลอดสีน้ำเงินแต่ว่าผมเปลี่ยนมันหลอดเดิม ยกเว้นไฟท้ายนี่มันยังเป็นหลอดสีน้ำเงินอยู่ ไปละเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย ครับน้ำมันนะจ๊ะไปละจุ๊ก